ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ
สนับสนุนโดย ใหม่ แปรงสีฟันซิสเต m มาซูเปอร์ธิน
พิชิตตะกรุดมึงอะ
ตะกรุดผมเหรอผมก็เอาขึ้นหิ้งแล้วไง
ทุกคน เตรียมของพร้อมแล้วใช่ไหม
เหลือนิดหน่อยครับพี่
ไม่เป็นไรยังพอมีเวลา กว่าเรือจะออกตั้ง4 ทุ่ม
ผมก็เลยให้รถมารับพวกเราตอน2 ทุ่มตรงครับ
พงษ์นรินทร์ เดี๋ยวตามไปพบพี่ด้วย
ครับผม
สังขยา ขนมชั้น ทองหยอด แล้วก็ขนมใส่ไส้นี่ค่ะ แล้วก็ขนมผิงอีกถุงนึงนะคะ พี่ช่อคะคุณแม่บุตรชอบทานขนมร้านนี้มากเลยนะคะ
คุณแม่ชอบหรือว่าลูกสาวชอบกันแน่
แหมทำมาเป็นพูดพี่ทานไม่กินด้วยหรือไง
ก็กินแต่ผมกินเป็นเพื่อนบุตรไงกินคนเดียวอ้วนตายเลยนะ
พี่ช่อดูสิคะพี่ทานชอบเอาบุตรมาอ้างอยู่เรื่อยเลย
แล้วถ้าผมไม่อ้างบุตรแล้วจะให้ผมไปอ้างใครล่ะ
อ้างพี่ก็ได้พี่ไม่ว่า
หาพวกใหญ่เลย จ่ายตังค์ด้วย พี่ช่อไม่ซื้อไปฝากคุณย่าเหรอคะ บุตรรับรองค่ะว่าขนมร้านนี้อร่อย
ก็ได้จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็อร่อยค่ะพี่ช่อ
ผู้พันเรียกพบตัวผม มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ภารกิจนี้นายไม่ต้องไป
ทำไมล่ะครับ
เมียของนายใกล้จะคลอดแล้วไม่ใช่หรอ
ผู้พันทราบ
ปิดบังพี่ได้ด้วยเหรอ พี่อนุญาตให้นายอยู่เฝ้าภรรยาและลูก แล้วก็อยู่เฝ้าหน่วย พร้อมกับจ่ามิ่ง
แต่ว่า
นี่คือคำสั่ง
ครับผม
ทานขนมค่ะคุณหมอ
ขอบคุณครับคุณย่า
<laughs> นี่ค่ะ
โอ้โหกลิ่นหอมเลยนะครับ
ทาน ใช่ เคยทานไหมคะ
ไม่เคยครับ
เขาเรียกว่าเต้าส่วนค่ะ
เต้าส่วนนะครับ
อร่อยนะ
ดูน่ารับประทานจังเลยนะครับ
ค่ะ
ทำไมป่านนี้นี่ช่อยังไม่กลับเลยครับ
อ๋อย่าโทรไปหาช่อแล้วช่อก็บอกว่าแวะซื้อขนมหน่อยเดี๋ยวคงมาถึงแล้วค่ะ
อ๋อครับ
เออ คุณหมอรู้จักพ่อนาวินไหมคะ
ก็ พอรู้จักครับ
นั่นน่ะสิก็คุณหมอเป็นเพื่อนสนิทของช่อน่ะก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว
ทำไมคุณย่าถึงถามถึงผู้พันนาวินล่ะครับ
อ๋อใช่ก็ผู้พันนาวินน่ะเขา <laughs> ย่าว่าเขาน่ะมาชอบช่อ
แล้วถ้าเขามาชอบช่อจริงๆคุณย่าจะว่ายังไงล่ะครับ
ย่าก็ชอบนะสิ ถ้าได้พ่อนาวินน่ะนะมาดูแลช่อย่าก็จะได้หมดห่วงไงล่ะ
แต่ ช่อเพิ่งจะรู้จักเขาไม่นาน ผมว่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นคนดีจริงหรือเปล่านะครับคุณย่า ผมไม่อยากให้ช่อเสียใจนะครับ
ย่าว่าเขาก็เป็นคนดีนะ
หมด พัก
ทั้งหมดตรง ชุดปฏิบัติการพิเศษจำนวน6นายขออนุญาตขึ้นเรือครับ
ยินดีต้อนรับผู้พันสู่เรือหลวงจักรีนฤเบศร อีก40 นาทีให้มาเจอกันที่ห้องประชุมทุกคนนะ ผู้ช่วยรปภ. พาผู้พันไปที่ห้องพัก
ครับผู้การ พันเจนครับ
เลิกเรา
ช่อกลับมาแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่ ช่อซื้อขนมมาฝากคุณย่าด้วยนะคะ
โอ้โหซื้อมาทำไมลูกเปลืองเงินเปล่าๆนี่ หมอเจเขาเพิ่งกลับไปนะมารอหนูตั้งนานเนี่ย
เหรอคะ
แล้วนี่พ่อนาวินไม่ได้มาด้วยเหรอลูก
เขาไปทำงานนะคะคุณย่า
อ้าวไหนว่าพักตั้งหลายวันไง
เห็นว่าถูกเรียกตัวด่วนนะคะคงจะมีงานสำคัญ
เห็นหมอเจตบอกย่าว่า พ่อนาวินเนี่ยเป็นซิล ซิลเป็นยังไงลูก แล้วพ่อนาวินเขาเป็นทหารเรือไม่ใช่เหรอลูก
ค่ะซิลก็เป็นทหารเรือค่ะเป็นหน่วยหนึ่งของทหารเรือ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวช่อเอาขนมไปใส่จานนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ
คุณจะขอโทษผมเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ขอโทษที่ไม่ได้รับสายคุณไงคะ พอดีฉันอยู่ที่ร้านเค้กนะคะ ก็เลยไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรหรอกครับ ช่อ ช่วงนี้ผมมันจะต้องไปทำงานสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ผมจะรีบกลับไปหาคุณนะ
ค่ะ คุณย่า คิดถึงคุณนะคะ
มีแค่คุณย่าคนเดียวเหรอครับ ที่คิดถึงผมอะ แล้วหลานสาวคุณย่าล่ะ ไม่คิดถึงผมบ้างเลยเหรอ
ขอให้คุณปลอดภัยแล้วก็สนุกกับงานนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เราจับความเคลื่อนไหว สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ที่เกาะเป้าหมายบริเวณแห่งนี้
เป็นไปได้ไหมครับว่า อาจจะเป็นเรือนักท่องเที่ยวที่หลงมา
แต่ที่เกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะส่วนตัวของนายหัวคนหนึ่ง ซึ่งไม่อนุญาตให้คนนอกเนี่ยใช้พื้นที่ มันเลยดูผิดปกติ
ผู้การกำลังสงสัยว่าอาจจะมีการกระทำผิดกฎหมาย อยู่บนเกาะนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ภารกิจของพวกคุณเนี่ยก็คือช่วยผมไปสืบเรื่องนี้มา
เราต้องใช้เวลาเดินทางแค่ไหนครับ กว่าจะไปถึงที่เกาะแห่งนี้
พรุ่งนี้บ่ายก็น่าจะถึง ภารกิจนี้เนี่ย เป็นภารกิจลับ โดยพวกคุณจะต้องแฝงตัวไปกับภารกิจสำรวจชายหาด และคนที่รู้ภารกิจนี้ก็มีแต่เพียงคนในห้องนี้เท่านั้น มีเรือประมงลำหนึ่งเนี่ยแล่นผิดปกติเข้ามาในเขตเฝ้าระวังของเรา
ผมขออนุญาตเข้าทำการตรวจค้นพร้อมชุดปฏิบัติการครับ
คุณไปเอามาจากไหน
ผมก็มีสายของผมสิ
ข้อมูลที่เสียได้มา จะทำให้เราเหนือกว่าพวกมันแน่นอน
จะอีกนานเท่าไรใจฉันและเธอ
จะเจอทางออกความรัก
อยากจะดึงเธอมากอดไว้ให้แน่นที่สุด ในหัวใจ ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บที่ไม่อาจคว้าเธอเอาไว้ ฉันควรจะทำอย่างไร
ฉันควรจะทำอย่างไร
ขอ เพียงสักทางให้เราได้รักกัน
ให้